สนมฮุยนี่ อย่าตื่นไป เขาก็แค่ปลอมตัวเพื่อเข้าวัง จริงๆ แล้วเขาคือคนที่เกือบโดนหลิงเฉิงเฟิงฆ่า ลูกสาวของนายพลเจิ้นหยวน ฉีเจิ้งหยง ไม่รู้ว่าอ่านถูกเปล่านะ ครึครึครึใช่ เขามีความแค้นกับหลิงเฉิงเฟิง ให้นางไปแก้แค้นลูกของหลิวเฉิงเฟิง เหมาะสมที่สุดแล้ว ยังเป็นหม่านหวังที่คิดรอบคอบ ปลอมเป็นนางสนมฮุยนี่ใช้ได้จริงๆ เลย ยิงยิง เจ้ามีวิธีอะไรหรือไม่ที่จะทำให้เด็กในท้องของหลิวเฉิงเฟิงจู่ๆก็หายไป ถ้าเป็นแบบนั้น น่าชั่วร้าย เงี้ยว สามารถใช้วิธีที่โหดร้ายที่สุดในแผนการ36 แผนการ36 1แกล้งทำเป็นล้ม ผลักเธอตกบันได 2โยนเปลือกกล้วยไว้ในห้อง เปิดโยนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โยนเปลือกกล้วยแล้วให้เธอลื่นล้ม 3ใส่ยาไว้ในหูหอม 4ใส่ยาไว้ในดอกไม้หรือต้นไม้ วางไว้ในห้องนอนเธอ วางไว้หน่อย เอ๊ะเอาใหม่ไหม วางไว้ในห้องนอนเธออะแฮม จริงๆ แล้วมียาชนิดหนึ่งที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นสามารถทำให้เด็กในท้องของหลิวเฉิงเฟิงหายไปได้ ยาอะไรก็คือ ชุยชิงซัน ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ แล้วทำไมนายต้องพกของอะไรแบบนี้ติดตัวด้วย มันสามารถทำให้ชายหญิงเกิดอารมณ์ได้ ถ้าหากหญิงตั้งครรภ์ใช้ยาตัวนี้ก็จะทำให้แท้งได้ จากนั้นหลิวเฉิงเฟิงกินเข้าไปก็จะจุดๆกับหลิวจื้อฝาน หลี่จื้อฝาน อีถ้ายาหมดฤทธิ์ไปหมอหลวงก็จะไม่มีทางรู้ แค่คิดว่าเป็น เจ้าสามารถทำให้ยานี้ไปอยู่ในอาหารของหลิวเฉิงเฟิงได้หรือเปล่า ลำบากใจเลย รู้แหละว่าทำได้ ตอเหล อัครมเหสีเสด็จ ขอกราบเสด็จเพคะ ทำไมอยู่ดีๆพระมเหสีมานะ หวังว่าแผนจะไม่ล่มลุกขึ้นเถอะ คนบ้านเดียวกันก็ไม่ต้องทำอะไรแบบนี้หรอก ข้าสงสัยจริงๆว่าพวกเจ้าเป็นพี่น้องกันจริงๆเหรอ ดูส่วนสูงนี่สิ ตอนแม่ข้าตั้งท้องข้าอาจจะอดอยากก็ได้ ใช่เหรอ มานั่งเร็วๆสิ มารีบกิน ค่ะ จะได้คลอดลูกออกมาสูงใหญ่เหมือนข้าไง เจ้าค่ะ ข้าคงไม่มีปัญญาคลอดลูก2 เมตรให้ท่านหรอกนะ แล้วก็ไม่มีปัญญาจะท้องด้วยนะ ขอบไทยฝ่าบาท ใช่ กินเร็วสิ อาหารดูไม่เลวเลย ข้าต้องรีบกินซะแล้ว ไม่งั้นดูจากนิสัยของพี่ข้าแล้ว อีกสักพักคงหมดแล้ว ว่างเปล่า ว่างเปล่า เจ้าเหม่ออะไร รีบๆกินสิ ข้ากำลังคิดอยู่ว่าข้าจะกินอะไรบ้าง เอ๊ะ ทำไมหมดแล้วล่ะ ท่านพี่คิดว่ายังไงล่ะ ดูชามของนายเอกสิ พูนเลยอ่ะ อย่าดูคนที่ภายนอก เพราะที่สำคัญคือภายใน เจ้ามนุษย์ ถ้วยเจ้าใส่ไม่พอแล้ว ถ้างั้น เนื้อชิ้นนี้ เปล่งปลั่งเปล่งปลั่งดูน่ากินมากเลยอะ ถ้างั้นข้าก็คงต้องทำใจกินเองแล้วสินะ พี่สาวแท้ๆของข้า <sighs> จริงๆเลย ร้อนจังเลยข้าอย่ากินเยอะเกินไปดีกว่า นี่เจ้ายังบอกว่ากินไม่เยอะอีกเหรอ นี่คือกินหมดแล้วนะเนี่ย กินแบบนี้ไม่กลัวเป็นโรคอะไรขึ้นมาหรือไง ไว้ใจข้าได้เลย ข้ายังกิน ไม่ ไม่สิ ทำไมจู่ๆข้ารู้สึกใจเต้นแรงกระหายเช่นนี้ ไม่ใช่ว่ากินเยอะจนเป็นโรคอะไรขึ้นมาหรอ ดูเหมือนว่ายาออกฤทธิ์แล้วสินะ ข้าต้องไปบอกหมานหวังแล้ว เป็นยังไงบ้าง เจิ้งเทียนเจ้า โอ้โห หน้าเย้ายวนเย้ายวนสุดๆ สายตาอะไรของนายเนี่ย บ้าหรือไง สนมหลิวเจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม ข้ารู้สึกว่าร้อน อยากจะขอตัวไปอาบน้ำเพื่อตั้งสติก่อน เจ้าหมอนี่ ควรไปอาบน้ำให้ตื่นจริงๆด้วย <laughs> พอดีเลยข้ารู้สึกร้อนเหมือนกัน งั้นเราไปอาบน้ำด้วยกันเถอะ อาบน้ำด้วยกัน งั้น ก็ตัวตนที่แท้จริงของหลิวเฉิงเฟิงก็โป๊ะแตกพอดีนะสิ ต้องรีบหาข้ออ้างปฏิเสธเร็วๆได้ไหมคะ งั้นเราก็รีบไปกันเถอะ พวกเจ้า นี่มันอะไรกันทำไมหลิวเฉิงเฟิงถึงไม่ปฏิเสธกันล่ะ งั้นพี่สาวของข้า บ๊ายบายทุกคน